อุ้ยพอแล้วครับหมูไง
อุ้ย
พี่
อุ้ยเห็นบอกแล้ว
โอ้ยครับคุณ
เยอะ
ย้ายไปเลยคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดี
มา สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ โอ้ยหมูใหญ่เก็บน้ำกันเด้อบัดนี้
โอ้พูดเพื่อนนิกาครับเห็นกันครับปูเฮ้ยเอา
โอ้ยหมูใหญ่แห้งครับ
พี่น้องสิว่า
เวลาเร็วพี่น้องเอาจังพุ่น
พูดพี่น้องว่า
พี่น้องข้างหลัง
อุ้ยสิได้เดียวบ่
เอาเก็บ
เอาที่ล่ะพุ่นน่ะ
เฮ้ย
เคลียร์ก่อนเคลียร์
ยกหิน
เมียนครับเราจะเคลียร์อีกรอบนึงครับ
แต่ว่าน้องเปียงเห็นค่ะแค่
นมสาวนมสาว
เมียน
นมผู้ใดเนาะนมสาว
เฮ้ย
อย่าว่ากันนี่กัน
บ่
โอ้คณิกา
บ่าวนั่น
Chanel นี่มันหมานอยู่แล้ว
นอนหน้าบ่พอเฮ็ดจ้ะ
บ่
ข้าจะนอนวะ
ข้าแต่นอน
ไปนอนตัวจีตัวแดนนี่คือพอเนาะ
น้องกูบอกกูบอลเด้อจ้ะพี่น้อง
บอกเจ้าแล้วว่าบ่ให้เจ้าไปเฮือน
กะบอกให้อ้ายเพิ่นอยู่น้ำก่อนครับเพิ่นมานอนน้ำสองคืนละ
แม่น ถ้าไปเฮือนนะสิหัวหล่อเบิ่ง
ถัดไปเฮือนเมื่อวานนะ ว้าย
เอ้ย
ระวังซับมือกันเด้อ
เอาแต่ม่วนเห็นก่อนเนาะ
เอาเดี๋ยวจังเคลียร์รอบหลัง
เนียน
เอาม่วนเห็นก่อน
เฮ้ย
อุ้ยเบิ่งจูมเนาะ เขาไม่เฮ็ดปวกขาวแม่บางอันมอง
เฮ้ยเบิ่งแน่ครับผม
ขาแม่
แน่นะมองโปเพิ่นน่ะแม่
ข้างในน้ำเด้อ
ครับนี่ ขาครับ
ตั้งแต่ต้นใด
ไม่รู้
ดอกก็งามพอดอก
เจ้ายานะ
หายกันแล้วจังนะ
เจ้าว่าเด้
บอกว่าใบใหม่มันแตะ
นะ
เฮ้ยกินด้วยบัง นี่ครับผม
อุ้ยขา พุ่นน่ะ อุ้ย โอ้ยสุดหอดเจ้าเจ๋อหอดตะเพ่งดิ
เออครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเสาร์วันนี้ก็มาพอกันกับบ้านกับสาวน้องคนเก่าครับ
พอกันเสาร์วันที่17ตุลาคม66เด้อจ้ะ
แม่นครับ
วันนี้บาลังสนองพาพี่น้องเขาเลาะป่าเนาะ
แม่น
หาอยู่หากินเนาะจ้ะพอหยังเก่านั่นเด้อจ้ะพอเฮ็ดก็เอาเฮ็ดพออีโปงขุดอีโปมเนาะ
แม่นครับ ครับ ครับมา
วันนี้เราเข้าป่าแต่เสาร์เนี่ยเนาะบาลังเนาะ
แม่นครับวันนี้มาหอดปลากะ6 โมงเนาะ
6 โมงกว่าๆเนาะ
แม่นครับ
ก็ไปเริ่มไปตามเมืองจ้าว่ามื้อนี้บาลังสนองสิมานเฮ็ดหยังแหน่เนาะสิมานเฮ็ดหรือสิมานอีโปมเนาะจ้ะ
แม่น ครับ
กับเริ่มไปตามกันเมืองจ้าว่าเฮาสองคนสิมานอีหยังเนาะ
แม่นครับ
ไปกันเลยจ้า
เห็นไหมครับ พาพี่พาน้องเขารอป้ามันนี่มานยังน้อมันนี่เนาะ เข้ามาก็พอแล้วครับอุ้ย ขาบู๊ย
นะ นั่นนี่เปิดแฟตซอยอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นครับพออยู่ในป่ายังมืดอยู่เนาะ
นี่จ้ะ
โอ้ยงามเลยครับ
โอ้มันอีกแล้ว
เอาเป็นงานเทศปวกอีกรอบแล้วครับ
โอ้โหยังอยู่นี่
โอ้ย ยอดสุดยอดครับ ยังพันเบิดครับ อุ้ยจุ่มใหญ่เลยครับ
หมู่เดียวกันเด้อจ้ะ
เมนครับ
โอ้ขา
อู้ขาซะเนาะ ขานี่เด้อ
ขาก้าว
ขาอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ดอกงามแห้งเด้อครับเห็ดปวกเพราะว่า
คนน่ะมันบ่ถือฝนเนาะ
เมน
โอ้
ฝนเบิดเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
รอบนี้เป็นเห็ดปวกเขาดอเด้อครับบัดนี้
เฮ้ยนี่ลองดูนี่
โอ้ยงามๆเลยครับ โอ้ย พูด เอาดอกพี่ก่อน โอ้ย งามแฮงครับ
จะจูมยังไงเฮ้ย
แม่น
อุ้ย
โอ้ยสุดยอดแฮงครับ
คุณน่ะ อุ้ย
โอ้ยครับผม
มาแล้วมาแล้ว
มึงจูมเลยครับผม โอ้
จูมเลย
ยจูมครับนี่
เขาขายอยู่เปล่า
ขาใหญ่ยิ่ง โอ้ย
ฟูน
งามแฮงครับ
โอ้ยยังจูมไงเลย
โอ้ยผมครับ ทางหลังก็ยังอีกเด้อครับพอนเบิด โอ้ย จุ่มใหญ่แฮงครับ โอ้ยขายาวก็ยาวครับ โอ้ยแต่ดอกก็งามเลยครับ งามแฮงคุณนะครับ โอ้ยจูมมันคุณนะ โอ้สุดยอดแฮง
กำลังขึ้นเลย
นี่ถ้าลงดอกนึง บ่เห็นบ่
ใส่
นี่
บ่เห็น
รูปร่างเท่งขึ้นม่อนเบิดเลย
นี่
เป็นลักษณะนี่ นี่
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
งามแฮงครับ
เอ้ย
โอ้ยจะแบบงามเลยปัด
เฮ็ดบ่ถือฝนงามปานหยัง
แม่นดอกก็งาม สมบูรณ์นี่แฮงเนาะ
นี่จ้ะ
ครับ โอ้ย
ไปตลาดเด้อ
นี่ดอกนึงนะดอกนึง
โอ้ นี่
สุดยอดสุดยอด มันเบิดครับหมู่เดียวกัน ดอกใหญ่แฮงครับ
โอ้ขาเสีย ขากันใหญ่ๆ
งามแฮงครับ
จุ่มหน่อยเนาะ อุ้ย
งามคักเนาะ
นี่จ้ะ เราก็สิบ่ได้กินไว้แฮงเด้อจ้ะพี่น้อง เสียดายเนาะ
นี่ครับ
พอเฮ็ดเอาเนาะจ้ะ ยานเพิ่นบ่งาม นี่
นี่ครับ ยังบ่เบิดยังบ่เบิด
อุ้ยขาเพิ่น
ขาคักแฮง ยอดแฮง เทิงขาเทิงดอกครับ
มันมาตกใส่สุดยอดความงามเลยแหละ เทิงหอมเทิงหวานพุ่นน่ะ อุ้ยขา
ยอดแฮง อันนั้นดอกนึงดอกนึง
ถ้าเราเนี่ยมาเห็นจูมอยู่เลยแต่ว่าปัดเขามาแล้วถ้าผู้ใส่จูมจูมมา
นี่นะถ้าบ่เหยียบ
มาเหยียบเพิ่นนะเหยียบ เนี่ยยังอยู่ผลเดี๋ยวจังไป
ให้จูมมัน
แล้วน้องว่าบ้านจะพาหมองนี้นะแต่น้องเห็นแบบที่ใส่เด็กมาพี่เอ้ยมาพี่
บ่ มาเดี๋ยว
ขา
ขาเหงาให้ครับ พี่
อืม
พี่ อยู่ข้างต้นไม้ใช่ไหม
นี่ว่ะ
แมน
เห็นอยู่แต่ว่าต้องกินทั้งผลเดี๋ยวก่อน โอ้ยยากเพียง
บ่เห็นเลยบ่จุ่ม
เดี๋ยวหาก่อน
หาเบิ่งหาเบิ่ง ดินลมดีแฮงเนาะ
มีสายไปแนวนี้แล้ว
ใต้ปุดีแฮงครับ ออกย้ายกันไปเนาะ
นี่ แต่ว่าไปอยู่ไกลๆกันนี่นะเนาะ
แม่น พออีกแล้วครับ
โอ้ย น้องเหยียบก่อนเนาะ
แม่
น่ะ
โอ้ยหอยเพิ่นเก่งเพิ่นเดียวอยู่เด้
แม่เห็นอยู่เห็นอยู่
เอางัด คนหนึ่งคน นั่งงัดอยู่จัง
หนึ่งคน ฝ่าเด้อฝ่าโอ้ยพอทีแล้ว
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเมือง
โอ้ย
เป็นคนบ้านใดบ่ฮู้
เรื่องเพิ่นสิมาแย่ง
นี่
มันเพิ่นบอกเขามาไกลแล้ว
ว่าหยอกกันเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ่ง
ถึงหากกันยังบ่ฟัง
งามไหมครับ
ขา มันซ่อนที่ขานี่เนาะ
แม่
โอ้
เหงาแห้งเลย
อีกดอกหน่อยนะ
ยังบ่เบิดครับยังบ่เบิดโอ้ยอยู่กลางทางซะเนาะ
โอ้ยฉันยางมาหัน
เธอน้องว่าเตะ
เรียบร้อย ฉันจัดการเดี๋ยว
ทางหารโหดไปเลย
โหดไปเลย เสียแล้วก็เนี่ยบ่เห็นแล้ว แล้วก็เนี่ยมาดึงหกก็เสียดายสิเนาะดอกเป็นไงเนี่ย เดี๋ยวต้องสิไปเบิ่งก่อน สภาพเป็นตาใดบ่
เก็บไข่ไปแล้วครับ
บ่ถือฝน
ดอกงามครับเนาะ
แม่นจ้ะหอมผอมเลยบ่ล่ะ
โอ้ยพอแล้วครับหมูใหญ่โอ้ย
อุ้ยเห็นบ่
โอ้ยครับคุณย้ายไปเลยคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
พูดเพื่อนนี่กาครับเห็นกันครับปูเฮ้ยเอา
โอ้ยหมูใหญ่แห้งครับ
พี่น้องสิว่า
หลายเร็วพี่น้องเอาจังพุ่น พี่น้องข้างหลัง เอาเก็บ
พุ่นน่ะ
เฮ้ย
น้องเอ้ย
อุ้ยบานครับ
หมูก็ใหญ่
แม่ครับ
ก็ใหญ่
ขา ขาไงพวกขาครับ
พุ่นน่ะ
อุ้ย
พุ่นน่ะ
อลังการแห้งครับ
เอาอะไรดีๆเด้อ
อุ้ยนี่ครับผม ย้ายไปเลยครับ
เกิดมาก็เคยเห็น
เมน มาพอน้ำกันเด้อครับน้อง
แม่
กนิกา Channel
กนิกาพอก่อนเนาะ
เมน
ไม่ซอยกันเปิดกัน
ซอยกันเปิดกันหาครับ
แล้ว
เฮ้ยคุณ
กนิกาพามา
กนิกาเขาก็เก็บเรื่องคุณครับ
ไอ้ฝนคุณพลาดมาก
เฮ้ย
พี่เจ้ย
พี่เจ้ยสาวเจ้ยคุณพลาดมากตะเพียงบ่ ตะเพียงคุณพลาดมากว่ะ
คุณพลาด คุณพลาดสิทธิ์นี้แล้ว
เฮ้ยมึงไงล่ะพี่น้องเอ้ย
ให้ยายเลยมาดิ
เด้อครับ
ใส่วะ
พี่น้องมาเก็บกันเด้อวันเด้อ
เราน้องสันเบิดละอู้หลายแห่งเกิดมาเคยพอเคยเห็นจูมก็ใหญ่
หลายอีหลีครับ แม่น
ก็ใหญ่
โอ้ย โหดแห้งครับ
เป็นช็อตยาวๆเด้อ
แม่ครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเอาเลยเบิ่งจูม
เขาสิเอาเป็นดอกๆไปก่อนเนาะเอาเก็บไปที่เห็นนะเขาจะไปรอหาเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าพี่น้องเขามาหลายแห่งเด้อจ้ะ เขาสิได้หลายแห่งกับบ่ได้เด้อ
แม่นครับพี่ โอ้ยแม่ครับจูม จูมเป็นจูมครับนี่ โอ้ยให้พี่น้องเบิ่งยาวๆเลยเดี๋ยวเขาก็เก็บกับข่าวม่วนที่เขาเห็นก่อนเนาะ
เขาจะไปรอหา
แม่นครับเราจึงสิเคลียร์อีกรอบนึงครับ
แต่ว่าน้องเปียงเห็นค่ะแค่
แม่น
นมผู้ใดเนาะนมสาว
เฮ้ย
สาวน้องสาว มันงามอีหลีเนาะ
เฮ้ยอลังการแฮง
เอากระตาไปนำ
ก่อนเด้อค่ะ
นี่ล่ะ
กระตาไปนำ
สุดยอดแฮงครับ
เกิดมาก็เคยพอเคยเห็น
เคยพอนี่แหละครับหมูใหญ่
ในชีวิตเด้อจ้ะนี่
นี่แหละเว้าไว้อยู่
เนาะ
เรา
อุ้ย
ประดับบารมีของช่อง
แม่
บอกกันอยู่ได้มื้อนี้
อู้จุ่มนี่เขาจ่องเลย ข่อยเป็นคนเห็น
แห้งครับ
อู้ว่ามันเฮ็ดเสือขาวค่ะพี่น้องฟังนี่
จุ่มใหญ่แห้งเนาะ
แม่พุ่นน่ะ
อุ้ย
ที่ครั้งที่สองกับพ่อหมูใหญ่ครับ
เออ
หมูใหญ่แห้งที่สุดเลย เนาะ
ผมครับ
เมียน
หมูพัน
เดี๋ยวท่านน้องเดี๋ยว
อยู่กับเกลือไผ่ครับ
คุณสาวกนิกากับบ่าวสุวิทย์ครับคุณ
บ่เกลือจังได๋คันเลยแล้วนี่
ขุดเลงเลย
อุ้ยขุดเหลงเลย
ขุดเลงเลย
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอาเถอะ
คุณ
มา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 
กดดักเก็บครับเอา
กันนิกาผ้ามา
เมย
ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะ
เมียน
เปลี่ยนชื่อใหม่
เอา
อย่านอนหน้าด้วยตอนนี้
อย่านอนน่ะ
บอกกันนิกาน่ะแม่อย่าว่ากันนิกา
บ่เบาหน้านี่
บ่กันนิกาซาแนวนี่มันหมานอยู่แล้ว
นอนหน้าบ่พอเฮ็ดครับ
บ่
ข้าจะนอนเนาะ
ข้าแต่นอน
ไปนอนตัวจีตัวแดนนี่คือพอเนาะ
น้องกูบอกกูบอลเด้อจ้ะพี่น้อง
บอกเจ้าแล้วว่าบ่ให้เจ้าไปเฮือน
จะบอกให้อ้ายเพิ่นอยู่น้ำก่อนครับเพิ่นมานอนน้ำสองคืนละ
แม่น ถ้าไปเฮือนนะสิหัวหล่อเบิ่ง
ถัดไปเฮือนเมื่อวานนะ ว้าย
เอ้ยเบิ่งจูพี่น้องอู้ยว่ามันเฮ็ดปวกขาว
ตีรถกลับมากับบ่ทันล่ะครับ
กันนิกาเอาเบิดเลยติ
เออ
เอาเหมือนแต่แล้ว
เออเอาเบิดแล้วบ่จงแล้ว
เว้ย ขึ้นหอดหมูหอดพวกเนาะ
เอาทำคุณก่อน คุณเอาทางนอกก่อน
ขึ้นหอดซาเจขึ้นหอด
เออครับ
เดี๋ยวไปสิเอาหมองนี้
เออเ
ตะเพียงนะ
เอาดอกนี้ก่อน
อา
เอาที่น่ะ
เอาดอกเดียวนี่
โลดเอาดอกอยู่ยังไงเอาโลดเอาเลย
เอาที่น่ะ เอาเลย
เฮ้
นี่
ย
โปพี่
คักแฮง
เอาเลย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 
น้องโป
อีพออีเมียดอก
เฮ้ย
แกงหมอเดียวอิ่มเลยเด้นี่
สุดยอดเลยครับ
เออ
อุ้ยเฮ็ดปวกเขาใหญ่ ผู้ใดเหยียบวะ
บ่เดียบเอ้ยมาเห็นมันอยู่จังซั่นน่ะ
เอาไปเอาไป
เพิ่นถือ อุ้ยนะ
เบิ่งพี่น้องมือ้
เฮ ย
สักเหล็กสวบเหล็กสวบ
สุดยอดเลยครับ
มึงหายใจทันบ่ล่ะ
สวบสวบ
สอกได้ติ
ตอกได้ที่
ใจขาดด้วยครับ
ทัน
มาพี่นี่
นี่ตัวนั้นเราเปิดไว้เอาให้เรา
เออกิม เออ กิมเด้อกินรถ
เดี๋ยวมาทางผีแล้วก็ไปผี
ไปได้ไปได้ของแม่มันหลายก็เล่งเข้าไป
มาฝุ่นไปฝุ่นเด้อ
สนใจหมองไหนจัดเลยน้อง
เออเอาไปผีก่อน
บ่
จัดเลย
นี่เอา
แมน
เยอะแยะมากมาย
ตัวนี้ก่อน เอา
แบ่งกันไปเลยเรา
เออครับเอ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวใช้คาถาบังตาก่อนโอ้มาเลยคือเพี้ย
เอาเขามีตัวคาถาบังตา
ตี
เออสันเขาเก็บหมูพันดอกว่าเหมือนคนเดียวดอก
สอนอายนี่เด้อ
เออครับ
เนียน
โอ้
บอกอายทำไมเด้อ
ยเด็ดเลย
บังไว้แล้ว
เอาบังไว้แล้วโอ้ย
โอ้ยยังไงล่ะ
ยังไงกันเนาะไปตัดที่ยังล่ะ
โอ้ ไม่เห็นขอโทษขอโทษ
ระวังซับมือกันเด้อ
เอาแต่หมอนเห็นก่อนเนาะ
เอาเดี๋ยวจังเคลียร์รอบหลัง
เนียน
เอาหมอนเห็นก่อน
โอ้ยเบิ่งจูนเนาะ มันเฮ็ดปวกขาวแม่บางอันมอง
เฮ้ยเบิ่งแน่ครับผม
ขาไหม
แน่นะมองโปเพิ่นน่ะแม่
เอ้
ข้างในน้ำเด้อ
ย บ่สุดเด้อครับ
ฮะ
ขาบ่สุดเลย
นั่นข้างในข้างใน นี่
เอ้ยเบิ่งจูมนี่ครับ
พี่น้องเอ้ย
อืม
โผล่อีหลีพนาคา
โคตรแห้งโคตรจูม
นี่เด้อ
อืม
ขาเป็นขาจูมเป็น
นี่ข้างใน
เฮ้ยพนา
จูมครับ โอ้ยตาหนุ่มเอ้ยโอ้ดอกแตกดอกแตก
โอ้
อืม
นับแล้วว่ะ
โอ้ย
ไหนอืม
โอ้ยขาครับคุณ
ขาไงล่ะ
โอ้
น่าเป็นฝ่ามือเลยเนาะ
คุณครับยังยาวไปอีกเยอะเดี๋ยวก่อนนะครับ
โอ้ยรอให้ข้อยเก็บเห็ดอีหยัง
ครับตรงนี้ครับ
ดอกน้อยๆค่ะ
ครับนี่ ขาครับ
ตั้งแต่ต้นดอก
ไม่รู้
ดอกก็งามเพราะดอก
เจ้ายานะ
หายกันแล้วจังนะ
อย่าว่าเด้
บอกว่าใบใหม่มันแตะ
นะ
อย่าหายกันเด้อล่ะเอ้ย
เฮ้ย
สุดยอด นี่ครับยาวพี่ยาวพี่ เดี๋ยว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 
บ่มีตาบ่ตาเต็มก็เอาเสือห่อเลยเนาะบ่าวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอาเลยกินเลยบ่าว นี่ครับผม
อุ้ยขา พุ่นน่ะ อุ้ย โอ้ยสุดหอดเจ้าเจอขึ้นหอดตะเพ่งเด้
เออครับ
คิดฮอดแต่กอดบ่ได้
เนาะ สาวฝนสาวเดือนก็สิดเบ็ดปรากฏอยู่
แม่น ไหวมามากับบ่มา
เอ้ย
ว่าปรากฏว่าต้มแหน่กับบ่มา
เงิน
ไอ้ปลากดเป่าก็บ่
เออ
แต่ยังว่าสิพามาหาเห็ดอยู่มื้อนี้
โอ้ยนี่นะ
โอ้ยจ้าบ่
จ้าบ่ปรากฏรูดเบ็ดบ่
จ้ามบ่ ปรากฏหลุดบ่
เอ้ย
บ่จามก็สะดุ้งละ
อ้ายใหญ่เฮาก็อยู่ค่ายากเนาะ
แม่น
เสือเฮาก็ค่างามเด้อจ้ะ
จ้ามบ่เอื่อย
เอื้อยอายยากแฮง
ทาง
อุ้ย
ติดเนาะ
เฮ็ดจังได๋ล่ะมื้ออื่นก็บุญกฐินบ้านเฮา เอาต้นเงินเขาวัดเดี๋ยวเฮาก็ฝ่าบึงมาแล้ว
แม่น ไปครับยังบ่เบิดยังบ่เบิด
นี่บ้าวนี่บ้าวจุ้มจุ้ม
เบิดเบิดเบิด
3 เกิน 4 เกิน 5 เกิน
กินอันนี้ใหม่
พุ่นน่ะขาจูม
กินไม่ กินลูกลูกแลน
เราต้องหาดีๆเด้อเนี่ยเก็บม่วนเห็นก่อนเนาะ
แม่น แม่นเอาแต่ม่วนดอกคุณโพก่อนเดี๋ยวจังเปิดไปตอง
เอาดูหรือเปล่า
เอาแล้วโอ้ยจะมันงามครับ
มากับคนมาเนาะ มาว่าก็ถือเด้อเพิ่น ถือสองตัวเดียวบ่แล้วยังมาถือสามตัวหน้าอีกเด้อจ้ะ
มันมันอยู่นี่ก็
มาครับ
เฮ้ย
เอาทั้งนั้นเด้อ
เอาทั้งนั้นเด้อบักละ
เอาทั่ว
อ๋อ
ผมสิไปตกพุ่น
โอ้เพิ่นพ่อหมู่ใหญ่ทั้งพุ่น
แม่น
อุ้ยความมัน
เกี่ยวไปเบิดแล้ว
อ๋อ
ว่าสิไล่ไปเฮือนนั่นละพ่อ
บ่
แม่น
มาเฮือนบ่
เมื่อแล้วพ่อแล้ว
เฮ้ย
พอแล้วเนาะ
เอออยากเมื่อเลยอยากเมื่ออยู่แม่นบ่
บ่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 
เออ
ครับ
บ่ถือเลขบ่อยู่ได้ผู้ว่า
มีแต่สิคัดเมื่อเนาะ
แม่นโอ้ยสิเดือดดวง
จังซี่ละดวงมันสมพงษ์กันจังซี่ละน้องละ คนเฮา
เอาดิ
มันพ่อเอื้อยกับอ้ายมันหมานดีตัว
นี่
บุญ
พูดมันน้องมัน
เอาอุ้ยนะครับพวกนี้
ต่อเลยครับพี่น้อง
มีเสียงสู้กันเขาเด้อจ้ะ
ครับ
แม่น
สี่คนอ้ายน้อง
เก็บนำกันเนาะ
เดี๋ยวมีเสียงหลอดออกมาเด้อเสียงอันไม่ประสงค์ออกนาม
เฮ้ย
บ่เป็นหยัง
เสียงซื่อๆใครอยู่ โอ้ย
หล่นแล้วเด้อ
เหลือขึ้นเหลือ
หล่นแล้วเด้อค่ะ
พี่หลาถอดเสื้อใส่เด้อคำเด้อ
ถอดเสื้อใส่เด้อ
หล่นตาแล้วเด้อเจ้า งานคักขึ้น
เจี๊ยบตั้งแต่ตัวเฮียพอหาเราเลย
ลงมาจากรถกับพอรถเนาะ
เฮ็ดข่อยเฮีย
นะ
โอ้หมูนี่ใหญ่แฮงเด้อจ้ะพี่น้อง
นี่ก็ใส่
เราที่จะเฮ็ด
ยาได้ซะลง
พวกดอก
หยุดเต้นพี่ตอง
หนึ่งดอก
แล้วน้องแม่มันคนไม่จังเสียงคนยาง ใครอยู่พี่น้องเพิ่นมาสี่หาคนเพิ่นหนีเนาะ
เพิ่นหมายไปทางพุ่นแล้วเพิ่นอวยไปคนละทาง
เพิ่นคนหลายไปทางไม้เปล่า
มันไผมันมัน อืม พี่
เอาตัว เหยียบไปกันเนาะ
ไปเด้อเดี๋ยวเอาก่อนเด้
ไว้เด้อ
นั่นข้างนอกนั่น
ที่มาไหวเบิดก่อนเด้
อุ้ยขาแม่ บ่าว
ถึงขาถึงดอกครับ
เด่นเอาหยอกกันกับน้องเด้อจ้ะพี่น้อง
ดอกสมบูรณ์แฮงเนาะ
คนบางอย่างหน่อยเหยียบเพชรจนมุนหมด
คนมักเว้าเล่นเว้าหัวเนาะ
คนใหญ่เหยียบเพชรจนมุนหมด
แม่นครับ
นี่
งามแฮงครับ
อุ้ยไปเล็ด
คนหน่อยสูตรมันก็ปีแน่ละ อุ้ยขาแม่
นี่นะผ้าหักมาตั้งสีเนาะ
เนาะ
จะได้ผู้หัวเฮายางลงมา
ร อคนลงไปข้างล่างได้เมดเลย
แม่น
เป็นฉันแล้ว
ครับเดี๋ยวลาพาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ เบิ่งยอดเห็ดเจียวได้ประมาณมื้อนี้ครับ ครับ
นี่ผลงานของเรามื้อนี้เนาะ
นี่โอ้ยครับสุดยอดแฮงครับ
หมู่เดียวเด้อจ้ะนี่เก็บกับน้องเนาะ
แม่นพุรตาครับหมู่เดียว
ของตาพูนจูโกเลยจ้ะอุ้ยแต่ดอกงามๆมาจากเบิ่งในขาเพิ่นพุ่น
โอ้ย คักแฮง แม่น
สุดยอดแน่เนาะพุ่นน่ะ
ห้องน้องเพิ่นจนพูนกับตาโจโกครับพวกนี้พุ่น
โอ้ย เด้อน้องเป็นคนพอน้องมันพุ่นน่ะ
โอ้ ย เก็บนำกันเด้อครับ
บ่ได้เลี้ยงกับตาเด้อจ้ะมื้อนี้ฟ้าวแห้งเนาะเพราะว่าเฮาก็คิดว่าเฮาสิพออีกอยู่เนาะ
น้องเป็นผู้พ่อเนาะ แม่นครับ แม่น
ไปเอาไปลุ้นไปตามมาอีกเนาะว่าเฮาสิมาบ่เนาะจ้ะคลิปนี้วันจะน้องลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้ะจังพอกันคลิปใหม่จ้า
แม่นครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า